สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ ใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เลยอันนี้จะเป็นของม้าบินนะครับตราม้าบิน เป็นใบมีดตราม้าบินนะครับหนา2มิลนะครับอันนี้หนา2มิลขนาดหนาเลยนะครับ ทีนี้ ของผมเนี่ยจะใช้อยู่ขนาด14นิ้วนะครับ14นิ้วเนี่ยกำลังพอดี ถ้าเกิดว่าเราใช้16นิ้วเนี่ยมันจะใหญ่เกินนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะทำให้เปลืองแรงเครื่องนะครับเครื่องมันจะเสียไว หรือว่าเราถ้าเกิดว่าเราใช้12นิ้วเนี่ยมันจะสั้นเกินนะครับมันจะตัดหญ้าแล้วมันจะไม่ค่อยได้งาน ผมเนี่ยจะใช้เบอร์14นะครับก็คือ14นิ้วความหนาก็2มิลนะครับอย่างหนานะครับรุ่นนี้จะเป็นของตราม้าบินนะครับเพื่อนๆใช้รุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่เลย เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับไม่ได้ใช้มานานมันก็เลย สนิมเต็มเลยนะครับนี่ไม่ได้ใช้มานานแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราตัดแป๊บเดียวมันก็ สนิมพวกนี้มันก็จะหลุดของมันเองนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใบมีดกันเลย น็อตตัวนี้มันเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาออกเนี่ยเราต้องหมุนไปทางขวานะครับ นี่มันจะมีตัว รองใบมีดนะครับนี่ตัวรองรับใบมีด ตัวรองใบมีดนะครับ มันจะรองไว้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็สวมเข้าไป แล้วก็ผมนี่จะใช้ยางในรองอีกชั้นนะครับ ยางในเนี่ย ใส่ไว้เพื่อ ซับแรงนะครับซับแรงเวลาที่เรา ตัดโดนตอไม้กิ่งไม้หรือว่าโดนก้อนหินเนี่ย มันจะมีระยะฟรีนิดนึงนะครับมันจะช่วยไม่ให้ใบมีดเราหักง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ยางในเนี่ย เวลาที่เราตัดโดนตอไม้อะไรพวกนี้ มันจะกระแทกอย่างแรง นะครับมันจะทำให้ใบมีดเราหักได้นะครับ ส่วนการหมุนเข้าเนี่ย มันจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนไปทางซ้าย ถ้าหมุนออกเนี่ยหมุนไปทางขวานะครับ หมุนเข้าเนี่ยหมุนไปทางซ้ายนะครับ เราก็จะใช้อันนี้จับไว้นะครับ หมุนเข้าเนี่ยหมุนไปทางซ้าย ถ้าเกิดว่าเราใช้ประแจ แหวนข้างเนี่ย มันจะจับไม่ค่อยดีให้เราใช้บล็อกตัวนี้นะครับบล็อกตัวนี้เอาแบบอย่างหนานะครับนี่ร้าน20 บาทมีขายนะครับ ใช้ดีนะครับ ของผมเนี่ยมันจะเป็นประแจเบอร์19นะครับ ถ้าบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นเบอร์17เพื่อนๆ เวลาเลือกซื้อตัวนี้ก็เลือกเบอร์ให้ถูกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเบอร์ข้างนี้เบอร์19ข้างนี้เบอร์14นะครับเอาไว้ขัน ตัวนี้เอาไว้ขันโซ่ของไอ้ เครื่องตัดไม้นะครับทีนี้ไว้ขันปรับตั้งโซ่ส่วนตัวนี้ขันหัวเทียน แล้วเราสามารถนำมาขันกับเครื่องตัดหญ้าได้ เวลาที่เราขันแน่นต้องระวังใบมีดนะครับระวังมืออย่าไปโดนใบมีดนะครับ อันตรายนะครับค่อยๆ เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับขันไม่ต้องตึงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดขันแน่นมากเวลาที่เราเอาออกเนี่ยมันจะออกยากนิดนึง ทีนี้เวลาที่เราใช้งานเสร็จเราก็ต้องเอาออกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยเวลาที่เรา ขับรถหรือว่าเอาไปไหนมันด้วยเนี่ยมันจะไม่ถนัดมันจะเป็นอันตรายนะครับใบมีดมันจะ บาดเราได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเราถอดออกมาเพื่อที่เราจะได้ทำการตรวจสอบใบมีดนะครับว่าใบมีดเราสภาพดีหรือเปล่านะครับ ใบมีดนี่ ตอนที่ใช้แล้วก็ใส่พอใช้เสร็จแล้วก็ถอดออกนะครับเพราะว่าเราจะได้ตรวจสอบใบมีดด้วยนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัย นะครับสำหรับวิธีการใส่ใบมีด แล้วก็แนะนำใบมีด ของผมนี้จะเป็นเบอร์14ตราม้าบินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ